เรามาต่อกันที่ข้อ 10 นะคะ3กำลัง2คูณกับ13กำลัง2เป็นตัวประกอบของจำนวนใด พี่อยากให้น้องๆดูตรงนี้ก่อนนะคะ3กำลัง2เนี่ยคืออะไรลูกคือ9นะคะ13กำลัง2คือเท่าไหร่คะลูก13กำลัง2ดูนะมันจะลงท้ายด้วยเลขอะไร13คูณ13 3คูณ3เป็น9โอเคไหม3คูณ3เป็น9ไอตัวนี้ก็3กำลัง2ก็เป็นอะไรลูกก็เป็น9แสดงว่า9คูณ9ต้องเป็นอะไรลูกนะ ตัวท้ายนะหลักหน่วยต้องเป็นอะไรลูกอันนี้ตัวท้ายนะตัวท้ายของตัวนี้ นะตัวท้ายของ3กำลัง2อันนี้ตัวท้ายของ13กำลัง2ส่วน9ตัวนี้คือตัวท้ายของ3กำลัง2เพราะนั้นยังไงยังไง9คูณ9ก็ต้องเป็นอะไรลูก9 9 81ต้องลงท้ายด้วยเลข1เพราะฉะนั้น มีเลข1แค่ตัวเดียวข้อนี้จริงๆแล้วตอบเลยคือข้อ2นะแต่อันนี้เป็นวิธีลัดนะลูกนะพี่อยากบอกว่า จริงๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีวิธีตรงนะลูกเนาะมันมีวิธีตรง ลองดูกันเนาะ 15อันนี้เวลาแยกออกมาใช่ไหมลูกเวลาแยกออกมา1 5 2 1เลขอะไรที่ลงท้ายด้วย เลข1ที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วยเลข1มีแม่อะไรบ้างลูกก็มี1กำลังสองกับอะไรลูก9กำลังสองแล้วก็11กำลังสอง เห็นไหมลูกนะ โอเคนะลูก ตามทันไหม บางคนไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่นะ อันนี้ลงท้ายด้วย1เอาอะไรดี เอานี่ดีกว่า อันเนี้ย จับคูณกันเลยว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ดีไหมลูก3กำลังสอง เท่ากับ9 13กำลังสองเท่ากับ13บางคนไม่ได้ก็13คูณ13ก็ได้3 3 9ใช่ไหมลูก1คูณ3ได้3ใส่0 3 1เป็น3 1คูณ1ได้1บวกกัน9 6 1อันนี้ก็คือ106อะไรลูก169แล้วก็มาคูณ9โอเคไหมคะลูก บางคนคูณแบบนี้ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรก็เอาตัวเลข มากตั้งนะ 9 9 81 เห็นไหมลูกนะก็ลงท้ายด้วยเลข1จริงๆใช่ไหมลูกนะ81เนี่ยลงท้ายด้วยเลข1ก็เมื่อกี้ตามที่เราคาดเดาไว้ 9 6 54นะคะบวกอีก8 54บวก8ก็6 12ลูก9บวก6ก็เป็น15ก็ตอบข้อ2อันนี้คือวิธีตรงคือวิธีเช็คนะคะคือวิธีเช็ค ข้อ11มาดูนะข้อใดเป็นตัวหารร่วมของ18และ36คำว่าตัวหารร่วมลูกนะตัวหารร่วมตัวหารร่วมคืออะไรลูกก็คือตัวที่หาร18แล้วก็36ได้ลงตัวมีอะไรบ้างหนูก็ดู18แล้วก็ดู36นะ18ก็มีอะไรลูก1มีอะไรลูก2ที่หารลงตัวมี3มี6มี9มี18ส่วน36ก็มี1เพราะ1เป็นตัวประกอบของทุกตัวลูก2 3 4 6 9 12 18 36โอเคไหม พี่หลงตัวไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ดูตัวหารร่วมลูกเห็นไหม18กับ36ก็มี1นะที่เป็นตัวประกอบร่วมนะตัวหารร่วมมี1มีอะไรอีกลูกมี2มีอะไรคะลูกมี3มีอะไรคะลูก6และมีอะไรคะลูก9นอกจากนั้นมีไหม นอกจากนั้นก็มีก็คือ18นะแต่ นะเนื่องจากในช้อยไม่มี18ก็ไม่เป็นไรก็เอาเฉพาะแค่1 2 3 6แล้วก็9โอเคไหมลูก1 2 3 6แล้วก็9ก็คือข้อ3นะคะจริงๆมี18ด้วยแต่ไม่เป็นไรลูกแต่ไม่เป็นไร ต่อไปข้อ12ลูกข้อใดเป็นหอรมจำได้ไหมลูกหอรมย่อมาจากหาร ร่วมมาก หารร่วมมากของ5กำลัง3 5กำลัง2แล้วก็5โอเคนะ ตัวอะไรที่ หาร5กำลัง3 5กำลัง2แล้วก็5ได้มากที่สุดลูกได้มากที่สุดลูกนะ อะไรหาร5ได้1กับ5เพราะฉะนั้นมากที่สุดก็คือเลข5นั่นแหละลูกมากสุดก็คือเลข5นั่นแหละเพราะตัวที่น้อยที่สุดของเขาคือมี1กับ5ที่หารได้ลงตัวเพราะนั้นมันไม่มี1เราก็ต้องตอบ5เพราะ5เป็นหอรม คือตัวที่มากที่สุดนะก็ตอบข้อ3ถ้าเราจะหาวิธีตรงก็แบบนี้ลูกนะ 5 หาร 5กำลัง3ก็เหลือ5กำลัง2 5หาร5กำลัง2ก็เหลือ5 5หาร5ก็เหลือ1นะแล้วไม่มีอะไรที่หาร5กำลัง2 5แล้วก็1ได้ลงตัวอีกแล้ว นะบางคนบอกพี่แนนหนูงงงเหรอลูก นะ5กำลัง3คือ5คูณกัน3ครั้ง5คูณกัน3ครั้งก็อย่างนี้สิลูกเนี่ย5 5 25 25 5ก็125 5กำลัง2ก็คือ5คูณกัน2ครั้ง5คูณ5 5คูณ5ก็เป็น25อันนี้ก็เป็น5แล้วแม่อะไรที่หารทั้ง3ตัวได้ทั้งหมดเลยหอรมอคือต้องหารได้ทั้งหมดนะลูกโน้ตหน่อยลูก หอรมอต้องหารได้ทั้งหมด นะต้องหารได้ทั้งหมดนะในที่นี้ก็คือ5 5อะไรได้125ก็คือ25 5อะไรได้25 5 5 25ผลลัพธ์ใส่ข้างล่างลูก5อะไรได้5 5 1เป็น5ไม่มีอะไรหารทั้ง3ตัวได้หมดแล้วก็หยุดเพราะนั้น หอรมอก็ตอบข้างหน้าเครื่องหมายหารก็คือเลข5เท่านั้นเองนะแต่จริงๆเราจบไปตั้งนานแล้วนะคะลูก ต่อมาข้อ13คอรนอของ4 6 15คืออะไรคอรนอย่อมาจากอะไรลูกคูณร่วมน้อย คูณร่วมน้อยต้องหารได้อย่างน้อย2ตัว นะต้องหารได้อย่างน้อย2ตัว ดู4 6 15แม่อะไรดีลูกบางคนบอกแม่2บางคนบอกแม่3ได้ทั้งหมดละพี่ขอแม่2แล้วกัน2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ อะไรได้15ลูกไม่มีดึงลงมา โอเคไหมอ้าวแม่3ได้ลูก3อะไรลูก3อะไรได้2ไม่มีดึง2มาเหมือนเดิมดึง2ลงมาเลยนะ3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้15 3 5 15มีแม่อะไรที่หาร2 1 5ได้อีกไหมลูก2ตัวก็ได้ไม่มีแล้วก็หยุดลูก โอเคป่ะไม่มีก็หยุดคอรนอตอบเป็นรูปตัว L ลูกเป็นรูปตัว L ต้องเอาข้างล่างด้วย โอเคไหมเป็นรูปตัว L ต้องเอาข้างล่างด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรกันคูณกัน คืออะไรลูก2คูณ3คูณ2คูณ5ลูก2คูณ3เป็น6 6 2 12 12 5 60ก็ตอบ60ลูกข้อนี้ โอเค ได้นะจ๊ะ yes sir <laughs> ต่อไปลูกข้อ14ถ้า n เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้า n เป็นจำนวนเฉพาะหอรมอของ 12n และ 15n คืออะไรอ๋อโอเคนะนี่หนูมาดูก่อนนะหอรมอใช่ไหมลูกหอรมอคือต้องเอาตัวที่เหมือนกัน โอเคนะ อะไรหาร n กับ n ได้ ก็คือ n อะไรหาร 12 กับ 15 ได้ต้อง 2 ตัวเลยแม่อะไรลูกแม่ 3 ก็ต้องเป็น 3n 5 3n ใช่ไหม3 3อะไรได้ 12 3 4 12 3อะไรได้ 15 3 5 15มีเลขอะไรที่หาร 4 และ 5 ได้ลงตัวอีกแล้วไหมไม่มีตอบ 3n ลูก ต่อมาข้อ 15 ลูก ถ้า n เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้า p เป็นจำนวนเฉพาะ คอรนอของ 5p และ 15p คืออะไร โอเคนะ เมื่อกี้เนี้ยหอรมออันนี้คอรนอนะ หนูอาจจะดูอย่างนี้ก็ได้นะลูก 5p กับ 15p โอเคนะ ดูที่นี้ก่อน ดูที่ตัวเลขก่อน ตัวเลขเลขอะไรหาร 5 กับ 15 ได้ลงตัว เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด เลขอะไรลูก เอาเลข 5 ถูกไหม ถูกไหมลูก บางคนแบบงง งง เดี๋ยวพี่เอาวิธีเก่าก็ได้ เดี๋ยวพี่ค่อยมาสอน ขอสอนวิธีเมื่อกี้ก่อน แล้วค่อยมาสอนวิธีนี้ โอเคไหม เพราะบางคน เดี๋ยวบางคนงง ลูก คอรนอนะ อะไรหาร p กับ p ได้ก็คือ p นั่นแหละลูกนะ มากสุดแล้วก็คือ p อะไรหาร 5 กับ 15 ได้ก็คือ 5 โอเค 5p หาร 5p ตัวมันเองหารตัวมันเองก็เหลือ 1 ถูกไหมลูกนะ 5 15 หาร 5 ได้เท่าไหร่ลูก 5 3 15 โอเคไหมลูก มีอะไรที่หาร 1 กับ 3 ไม่ลงตัวไหม ไม่มีคอรนอตอบเป็นรูปตัว L นะ เพราะฉะนั้นคอรนอตอบเท่าไหร่ลูก ก็เอา 5p คูณ 1 คูณ 3 5p คูณ 3 ก็ได้ 15p ก็ตอบ 15p ข้อ 2 นะคะ ที่พี่จะสอนเมื่อกี้นี่คือเนี่ยยังกลับมายังพยายามที่จะสอนน้องโอเคไหมพี่พยายามมากเลยนะ เพราะว่าอะไรลูกเนี่ยหนูจะเห็นว่า 5 กับ 4 5 5 กับ 4 5 5 กับ 15 ลูก 5 กับ 15 เนี่ย เลข อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูนะ 5 15 โอเคนะเอาท่องไหม5นี่5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 เอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมเอาท่องไหม15 15 1 15 15 2 30มันมาเจอกันเลขอะไรเป็นเลขที่น้อยที่สุดอะลูก 15 อันเนี้ยคำตอบมันมี 15 แค่ตัวเดียวเนี่ยก็คือข้อ 2 ใช่ไหม p หาร p มันก็ได้ p อยู่แล้วหนูก็เติม p เข้าไปแค่นั้นเองที่พี่จะบอกเนี่ย มันง่ายอย่างนี้แหละนะ โอเคข้อ16ลูกข้อ16ข้อ16ผลคูณของหรมและครนของ4และ6คือข้อใดอ้าวสูตรว่าอะไรลูกนะ ผลคูณ นะเลขจำนวน1จำนวน1นะ คูณกับเลขจำนวน1จำนวน1 จำนวน1ก็คือเลข2จำนวนคูณกันเนี่ยเท่ากับหรมคูณครน โอเคไหมลูกนะเพราะนั้นเขาถามว่าผลคูณของหรมและครนคือเท่าไหร่ก็คือ ของ4และ6ใช่ไหมลูกของ4และ6ก็ ผลคูณของหรมของ4และ6 4ใช่ไหมลูกและ6ก็อันนี้ก็คือ4คูณ6ใช่ไหมลูก4คูณ6ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก24เพราะฉะนั้นหรมคูณ ครนก็จะเท่ากับอะไรลูก ก็เท่ากับ อันนี้สูตรมันนะเท่ากับ24นะก็ตอบข้อ3เลขจำนวน1คูณเลขจำนวน1จะเท่ากับหรมคูณครนจำไว้จำนวน1ในที่นี้ก็คือเลขอะไรลูกเลข4เลข4นะอันนี้ก็คือ อีกจำนวน1ก็คือเลข6อันนี้ก็เลข6อันนี้ผลคูณนะคะลูก อันนี้สูตรของมันนะต้องจำนะ ต่อไปข้อ17ลูกถ้า m และ n เป็นจำนวน2จำนวนที่มี p เป็นหรมและ q เป็นครน ข้อความใดเป็นจริง ข้อความใดเป็นจริง โอเค เมื่อกี้นี้ m และ n เป็นจำนวน2จำนวนที่มี p เป็นหรม p คือ หรมอันนี้ที่โจทย์ให้มานะลูกแล้วก็ q เราต้องดูก่อนที่โจทย์ให้มาคืออะไร q คือ ครนอันนี้พี่เขียนที่โจทย์ให้มาก่อนนะเพราะเรารู้แล้วว่าจำนวน1คูณจำนวน1ก็คือ m คูณกับ n จำนวนที่1คูณกับจำนวนที่2มันจะเท่ากับ หออะไรลูกหรมคูณครน แล้วหรมเราคือ p คูณครนเราคือ q นะเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อไหนเลยข้อ4ลูกถ้าเราได้นิยามก็จบ โอเค ได้นะครับ ต่อมาข้อ 18 ลูก ต้องการตัดสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราวาดก่อนเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรอกแต่เราวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือมีด้านกว้างเท่ากัน2ด้านแล้วก็ด้านยาวเท่ากัน2ด้านและมุมทุกมุมเป็นมุมฉากมุมฉากกลางเท่าไหร่ลูกความรู้เพิ่มหน่อย90องศาเนาะ ยาวเท่าไหร่ลูก54เซนอันนี้คือด้านยาว54เซน อันนี้ต้องเท่ากันแหละสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกว้าง36เซน36เซน ต้องการตัด ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือต้องการตัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี้ยนะออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มีขนาดใหญ่ที่สุด มาแล้วคำว่าใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดโดยไม่ให้เหลือเศษอีกตอกย้ำอีกใหญ่ที่สุดนะใหญ่ที่สุดมากที่สุดก็คือให้หาหอรอมอ โจทย์ต้องการ ให้หา หอรอมอจะได้รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสกี่รูป นะ หาหอรมอได้ก็เป็นไงลูก จัดการเลยใช่ป่ะ จัดการเลยหอรมอโอเคนะหอรมอได้นะ ทำหอรมอได้นะ ถ้าหนูหาหอรมอออกมาเนี่ยจะเป็นอะไรลูกจะเป็นด้านของอะไรลูกจะเป็นด้านนะหนูต้องดูก่อนนะถ้า หนู หา หอรมอ ออกมาได้ จะเป็นความยาว ของด้านอะไรลูก ของด้าน สี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่ใช่คำตอบโอเคนะลูกนะไม่ใช่คำตอบเพราะเขาถามว่ากี่รูปนะแต่เวลาหนูหาหอรมอออกมาเนี่ยนะมันจะต้องเป็นหน่วยเซนติเมตร เพราะว่าหนูเอาหน่วยเซนติเมตรมาหาโอเคไหมลูกนะเอาหน่วยเซนติเมตรมาหา หาหอรมอก่อน หอรมอคือ54กับ36แม่อะไรที่หาร54และ36ได้ลงตัว แม่อะไรดีอะ แม่3ป่ะ3 3 1 3เหลือเศษ2 3 8 24โอเค3 1 3 3 2 6แม่3ต่ออีกได้3อะไรได้18 3 3 3 6 18 3 4 12แม่2ได้อีก2อะไรได้6 2 3 6 2 2 4ไม่มีแม่อะไรแล้วนะก็จบหอรมอเป็นรูปตัว I รูปก็คือข้างหน้าเครื่องหมายหารนะเครื่องหมายหารนะเพราะฉะนั้นหอรมอคือ3คูณ3คูณ2 3คูณ3เป็น9 9 2 18 18เซน นะสี่เหลี่ยมจัตุรัสของหนูต้องมีด้านละ18อะไรลูก18เซน โอเคไหมด้านละ18เซนนะตัดออกมาแล้วเป็น18เซนนะ นะ มาดูตัดด้านอะไรออกไปลูก ตัดด้านยาวออกไปนะตัดด้านยาวออกไปตัดด้านยาวออกไป18เซนก็จะได้เท่าไหร่นะดู รูป อันนี้สีแดง นะ อันนี้ ผืนผ้า ตอนแรกมี54ใช่ป่ะ อันนี้มี54 18คูณอะไรลูก18คูณ3ได้54ใช่ป่ะ18คูณ3ได้54อันนี้ก็แบ่งเป็นกี่รูปเนี่ย3รูป3ส่วนส่วนละ18 18 18โอเคไหม อันนี้เป็น36ก็แบ่ง2อันนี้18อันนี้18อันนี้แบ่ง2 18 18อันนี้ก็18เท่ากัน18อันนี้18น่าจะอยู่นี่18อันนี้ก็18โอเคไหมนะ ได้กี่รูปปุ๊บปุ๊บ ได้กี่รูปช่วยพี่นับ 1 2 3 4 5 6ตอบข้อ3โอเคนะ ได้นะได้นะ ต่อมาข้อ19ลูกข้อ19ถ้านำจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า15ทุกจำนวนมายกกำลังสองแล้วบวกกันข้อใดต่อไปนี้คือผลบวกดังกล่าว จำนวนเฉพาะ นะที่น้อยกว่า15ทุกจำนวนเลย มายกกำลังสอง จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างลูก เอาพูดจำนวนเฉพาะ1ใช่ไหมไม่ใช่เริ่มที่2 2ยกกำลังสอง นะบวกกับอะไรลูก บวกกับ 3 ยกกำลังสองใช่ไหม2ก็ได้3ก็ได้ต่อมา เขาต้องเอามาบวกกันใช่ไหมลูกนะจำนวนเฉพาะยกกำลังสองแล้วก็มาบวกกัน บางคนงงเดี๋ยวพี่อย่างนี้พี่ไปทีละขั้นก่อน จำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า15มีอะไรบ้าง ก็มี2มีอะไรลูก3 5 7บางคนบอก9ไม่ใช่นะพี่ลูกนะ11 13 14 15หมดแล้ว โอเคไหม เอาทุกจำนวนเนี่ยมายกกำลัง2ลูกยกกำลัง2แล้วบวกกันยกกำลัง2แล้วบวกกันก็ยกกำลัง2ยกกำลัง2ยกกำลัง2แล้วก็บวกกัน บวกกันบวกกันบวกกัน โอเคไหม จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือที่โจทย์ถาม ที่โจทย์ถาม อันนี้ หนูเรียนกับพี่แนแล้ว มีสูตรอยู่ใช่ไหมมีสูตรอยู่ใช่ป่ะมีป่ะ มีสูตรอยู่นะมีสูตรอยู่ นะใครยังจำได้เปล่าถ้าเกิดใครจำไม่ได้เอาก็วิธีตรงก่อนนะวิธีตรงก่อน2กำลัง2เป็น4ใช่ไหมลูกบวกกับ3กำลัง2เป็น9บวกกับ5กำลัง2เป็น25บวกกับ7กำลัง2เป็น49บวกกับ11กำลัง2เป็น11 11 121บวกกับอะไรลูก13กำลัง2เป็น169แล้วก็จับทุกตัวมาทำอะไรกันบวกกันนะอ้าวลองดูซิได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก บวกกันมี4บวก9ก็เป็น10อะไรลูก13นะบวกกันไปเรื่อยๆหนูก็จะพบว่าคำตอบคือ377นะ377นะก็คือข้อ1นั่นเองนะคือข้อ1นั่นเอง โอเคไหม พอได้นะยกกำลังสองก็คือนะคูณกัน2ครั้งอย่างเงี้ยลูก3กำลังสองก็คือ3คูณ3อย่างเงี้ยลูกนะ บางคนอ่ะถ้าพี่บอกว่า4กำลัง3คืออะไรก็คือ4คูณ4คูณ4ก็คือ4คูณกันกี่ครั้งลูก3ครั้ง งงไหมลูกนะไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ เดี๋ยว เราไปหาวิธีอะไรกันลูกวิธีลัดกันนะวิธีลัดกัน จำนวนที่เป็นไงลูกยกกำลังสอง